สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำต้มแซ่บหมูสับพริกขี้หนูค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูสับกันก่อนนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยค่ะ ค่ะแล้วก็พักเอาไว้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาตำพริกขี้หนูค่ะ ไม่ต้องละเอียดนะคะ แค่บุๆให้เขาพอแตกค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ใส่ รากผักชีนะคะ แล้วก็ กระเทียมค่ะ น้ำปลาค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราปิดฝานะคะ รอเขาเดือดค่ะ ตอนนี้เขาก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่พริกไทยเม็ดลงไปหน่อยค่ะ แล้วเราก็ใส่หมูสับได้เลยค่ะ ที่เราหมักเอาไว้นะคะ พอต้มจนหมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสค่ะ ใส่พริกขี้หนูที่เราบุเอาไว้นะคะ ลงไปค่ะ อันนี้เราปิดเตาแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น ผักชีฝรั่งค่ะ น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็คนนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูได้เลยค่ะ แล้วก็ปรุงตามที่เราชอบนะคะ ค่ะสำหรับต้มแซ่บหมูสับ พริกขี้หนูนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ